คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมในวันที่คุณอายุมากขึ้น เตียงนอนที่เคยเป็นสวรรค์ เป็นพื้นที่แห่งความสุขและการปลดปล่อย กลับค่อยๆ กลายเป็นสนามรบที่คุณพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่การพ่ายแพ้ต่อศัตรูที่ไหน แต่เป็นการพ่ายแพ้ต่อร่างกายของตัวเอง ลองนึกภาพตามผมนะครับ คุณลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แทนที่จะรู้สึกสดชื่น มีพลัง อยากจะลุกขึ้นไปพิชิตโลก แต่คุณกลับรู้สึกเพลีย เหมือนคนไม่ได้นอนมาทั้งคืน หัวสมองตื้อไปหมด แถมไออาการที่เขาเรียกกันว่า นกเขาไม่ขัน ในตอนเช้า มันเริ่มกลายเป็นเรื่องปกติของชีวิตคุณไปเสียแล้ว ความปรารถนาทางเพศที่เคยพลุ่งพล่านเหมือนลาวา ตอนนี้มันกลับเฉื่อยชาเหมือนน้ำแข็งที่กำลังละลาย หลายคนเลือกที่จะโทษอายุ บอกว่าตัวเองแก่แล้วก็เป็นธรรมดา แต่ผมจะบอกความลับอะไรให้คุณอย่างหนึ่งครับ ความแก่ไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง แต่สิ่งที่กำลังฆ่าความแมนของคุณอย่างช้าๆ คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุด นั่นก็คือสภาพแวดล้อมในห้องนอนที่คุณมองข้ามไปทุกคืนนั่นแหละครับ ลองสำรวจดูรอบๆตัวคุณสิครับ ห้องนอนของคุณตอนนี้มันส่งเสริมความเป็นชาย หรือมันกำลังทำลายฮอร์โมนของคุณกันแน่ ถ้าคุณหลับไม่ลึกพอ ร่างกายของคุณจะไม่มีโอกาสได้ผลิตเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นน้ำมันหล่อเลื่อนชั้นดีที่ทำให้เครื่องยนต์ลูกผู้ชายทำงาน เจ้าฮอร์โมนตัวนี้แหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญ มันทำให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงทำให้สมองคุณเฉียบคม และที่สำคัญที่สุด มันทำให้คุณมีเสน่ห์ดึงดัดใจ จนเด็กสาวต้องเหลียวหลัง แต่ถ้าโรงงานผลิตฮอร์โมนในร่างกายคุณมันปิดตัวลง เพราะคุณภาพการนอนที่ห่วยแตก คุณก็จะกลายเป็นเพียงตาแก่ที่หมดสภาพในสายตาพวกเธอ วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อปลอบใจคุณ แต่ผมมาเพื่อกระเทาะเปลือกความลับของสิ่งที่ผมเรียกว่า ห้องนอนสีดำ มันคือกลยุทธ์การจัดชัยภูมิห้องนอนใหม่ทั้งหมด เพื่อกู้คืนความเป็นชายของคุณ ให้กลับมาฟิตปั๋งเหมือนตอนอายุ 18 อีกครั้ง เราจะไม่ได้คุยกันแค่เรื่องการปิดไฟนอน แต่มันคือจิตวิทยาเชิงลึก และการบริหารจัดการพลังงาน เพื่อเปลี่ยนที่นอนของคุณให้เป็นฐานทัพลับของการฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างแท้จริงครับ ทำไมผมถึงต้องเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ ก็เพราะว่าผู้ชายวัย 45-65 ปีขึ้นไป มักจะมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการนอน คุณอาจจะคิดว่านอนกี่ชั่วโมงก็ได้ ขอแค่ให้ได้นอน แต่ในเชิงชีววิทยาแล้ว คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณมหาศาลครับ ในช่วงเวลาที่คุณหลับลึก หรือที่เขาเรียกกันว่า deep sleep คือช่วงเวลาทองที่อัณฑะและสมองส่วนควบคุมฮอร์โมน จะทำงานประสานกัน เพื่อฉีดพ่นเทสโทสเตอโรนเข้าสู่กระแสเลือด ถ้ามีแสงสว่างรบกวนเพียงนิดเดียว หรือมีเสียงแจ้งเตือนจากมือถือดังขึ้นมาในจังหวะที่กำลังจะเข้าสู่โหมดซ่อมแซม กระบวนการทั้งหมดจะหยุดชะงักลงทันที และร่างกายจะเปลี่ยนไปผลิตคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดแทน
ผลที่ตามมาคืออะไรเนี่ยนะครับ ตื่นมาพุงยื่น หน้าตอบ อารมณ์เสีย และแน่นอน น้องชายของคุณก็ไม่อยากจะตื่นขึ้นมาทักทายโลกด้วย นี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้คุณใส่ใจกับคำว่า ห้องนอนสีดำ สีดำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทาสีห้องเป็นสีดำนะครับ แต่มันคือสภาวะที่มืดสนิท เพื่อหลอกสมองให้เข้าสู่โหมดพักผ่อนสูงสุด
ลองย้อนกลับไปคิดดูนะครับ สมัยที่คุณยังหนุ่มๆ ต่อให้คุณนอนบนพื้นแข็งๆ หรือนอนกลางป่า คุณก็ยังตื่นมาพร้อมกับพลังงานมหาศาล นั่นเป็นเพราะร่างกายในวัยหนุ่มมีการปรับตัวที่สูงมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เครื่องยนต์ของคุณต้องการการดูแลที่ละเอียดอ่อนขึ้น คุณไม่สามารถเอาเบนซินเกรดต่ำไปเติมรถสปอร์ตคลาสสิกได้ฉันใด คุณก็ไม่สามารถนอนในห้องที่รกรุงรัง และมีสิ่งรบกวนได้ฉันนั้น การจัดห้องนอนให้เป็นห้องนอนสีดำคือการส่งสัญญาณให้ยีนในร่างกายของคุณรู้ว่า เฮ้ย ตอนนี้ถึงเวลาซ่อมแซมใหญ่แล้วนะ และเมื่อร่างกายได้รับการซ่อมแซมอย่างเต็มที่ เสน่ห์ของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด แววตาคุณจะมีความดุดันขึ้น เสียงคุณจะทุ้มลึกมีอำนาจ และที่สำคัญความมั่นใจในเรื่องบนเตียงจะกลับมาจนคุณสัมผัสได้เอง ผู้หญิงเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานเหล่านี้ครับ เขาไม่ได้ดูแค่รอยตีนกาบนใบหน้าคุณ แต่เขาดูว่าพลังชีวิตในตัวคุณมันยังคุกรุ่นอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณเดินเข้าไปหาเธอด้วยสภาพคนอดนอน ตาโรย ต่อให้คุณมีเงินเป็นหมื่นล้าน เธอก็มองคุณเป็นแค่ธนาคารเคลื่อนที่ แต่ถ้าคุณมีพลังงานของ Alpha Male ที่ผ่านการพักผ่อนมาอย่างสมบูรณ์ เธอก็จะมองคุณเป็นป๋าที่น่าค้นหาและอยากอยู่ใกล้ชิดครับ เรามาเจาะลึกกันต่อถึงเรื่องของชัยภูมิในห้องนอน สิ่งที่ผู้ชายหลายคนพลาดคือการใช้ห้องนอนทำทุกอย่าง ทั้งทำงาน ดูข่าวที่เครียดๆหรือแม้แต่การเล่นมือถือก่อนนอน คุณต้องเข้าใจก่อนว่าสมองคนเรามันมีระบบการเรียนรู้แบบจดจำสถานที่ ถ้าคุณเอาความเครียดเข้าไปในห้องนอน สมองจะจำว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับการพักผ่อน แต่มันคือสนามรบ เมื่อคุณเอนตัวลงนอน สมองจะยังคงทำงานหนัก คิดเรื่องงาน คิดเรื่องหนี้สิน หรือคิดเรื่องความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว นั่นแหละครับ คือตัวขัดขวางการผลิตฮอร์โมนเบอร์หนึ่งเลย ผมขอแนะนำให้คุณคัดกรองทุกอย่างออกจากห้องนอนให้หมด เหลือไว้เพียง 2 อย่างเท่านั้น นั่นคือการนอนและการทำกิจกรรมเข้าจังหวะกับคู่ของคุณ นี่คือการสร้างจิตวิทยาพื้นที่ เพื่อให้ร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาทันทีที่ก้าวเข้าสู่ห้องนอน และเมื่อสารแห่งความสุขทำงาน ระบบสืบพันธุ์ของคุณก็จะเริ่มตื่นตัวตามไปด้วยอย่างเป็นธรรมชาติครับ เรื่องต่อมาที่สำคัญไม่แพ้ความมืดคือเรื่องของอุณหภูมิ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมพวกสัตว์ป่าถึงมีสมรรถภาพที่แข็งแรง เพราะพวกมันอยู่กับธรรมชาติที่อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงที่เหมาะสม แต่ผู้ชายวัยเก๋าอย่างเราๆ มักจะติดกับการนอนในห้องแอร์ที่ปรับอุณหภูมิไม่พอดี ถ้าห้องร้อนเกินไป ร่างกายจะกระสับกระส่าย และอัณฑะของคุณ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตฮอร์โมน มันถูกออกแบบมาให้อยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่าส่วนอื่นๆ ของร่างกายเล็กน้อย เพื่อที่จะทำงานได้ดีที่สุด ดังนั้นการปรับอุณหภูมิให้มีความเย็นสบายที่พอเหมาะ จะช่วยส่งเสริมกระบวนการผลิตเทสโทสเตอโรนได้อย่างมหาศาล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความสบายนะครับ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของการคงเป็นความหนุ่ม
การที่คุณดูแลโรงงานผลิตน้ำเชื้อของคุณ ให้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม มันคือการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าการไปซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆมากินเสียอีก เพราะมันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุของระบบชีวภาพในร่างกายคุณโดยตรง อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงแบบลูกผู้ชายคุยกัน คือเรื่องของกลิ่นและบรรยากาศ ผู้ชายหลายคนละเลยเรื่องนี้ ปล่อยให้ห้องนอนมีกลิ่นอับ หรือกลิ่นของคนแก่ ซึ่งกลิ่นเหล่านี้มันส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของทั้งตัวคุณเอง และผู้หญิงที่คุณพามาด้วย ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าคุณเปิดประตูห้องนอนเข้าไป แล้วเจอความหอมอ่อนๆ ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แต่แฝงด้วยความเซ็กซี่ มันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และอารมณ์ใคร่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือเทคนิคทางจิตวิทยาสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัย และพร้อมที่จะเปิดรับคุณมากขึ้น ในขณะเดียวกันมันก็ช่วยปลุกความเป็นสัตว์ป่าในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมาด้วย การที่คุณจัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมสรรพแบบนี้ มันแสดงถึงความเป็นผู้นำและการเป็นคนที่มีรายละเอียด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้หญิงวัยเด็กกว่าหลงใหลในตัวผู้ชายรุ่นใหญ่ครับ
ผมอยากให้คุณลองนึกถึงเคสตัวอย่างหนึ่ง เพื่อนรุ่นน้องของผมคนหนึ่ง อายุ 50 ต้นๆ เขามีปัญหาเรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศ และรู้สึกขาดความมั่นใจอย่างรุนแรง เขาพยายามไปหาหมอ กินยาครอบจักรวาล แต่มันก็ได้ผลแค่ชั่วครั้งชั่วคราว จนผมได้มีโอกาสเข้าไปให้คำปรึกษา และสำรวจห้องนอนของเขา ผมพบว่าห้องนอนของเขาคือหายนะดีๆ นี่เองครับ มีทีวีขนาดใหญ่ปลายเตียงที่เปิดค้างไว้จนเช้า มีแสงไฟจากถนนส่องเข้ามาทางหน้าต่างตลอดคืน และเขาก็ชอบเช็คอีเมลงานบนเตียงก่อนหลับ ผมสั่งให้เขาเปลี่ยนทุกอย่าง จัดการทำห้องนอนสีดำอย่างเคร่งครัด ผ่านไปเพียง 2 สัปดาห์ครับ เขาโทรมาบอกผมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า พี่ครับ นกเขาของผมมันกลับมาขันในตอนเช้าอีกครั้งในรอบ 5 ปี และที่สำคัญ เขารู้สึกว่าการไปเดทกับแฟนเด็กของเขาในสัปดาห์นั้น เขามีพลังงานล้นเหลือจนแฟนสาวถึงกับทักว่า ไปทำอะไรมา นี่แหละครับ คืออานุภาพของการจัดชัยภูมิห้องนอน มันไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่มันคือการคืนสมดุลให้ร่างกายและจิตใจของคุณเอง คุณต้องจำไว้นะครับว่า ในโลกของการออกเดทและการรักษาความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณแสดงออกในที่สาธารณะ มันคือหน้ากาก แต่สิ่งที่คุณเป็นในห้องนอน มันคือความจริง ถ้าความจริงของคุณมันอ่อนแอ หน้ากากที่คุณใส่ก็จะดูหลอกตาและไม่มีน้ำหนัก แต่ถ้าคุณมีรากฐานที่แข็งแกร่งจากการพักผ่อน และการดูแลสุขภาพทางแพทย์ที่ดี ความเก๋าของคุณจะแผ่ซ่านออกมาเอง โดยไม่ต้องพยายาม ผู้หญิงวัย 45 ขึ้นไป จนถึงเด็กสาววัย 20 ต้นๆ พวกเธอไม่ได้ต้องการผู้ชายที่สมบูรณ์แบบหรอกครับ แต่เธอต้องการผู้ชายที่มีชีวิตชีวา ผู้ชายที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกถึงพลังงานที่มั่นคงและอบอุ่น ซึ่งพลังงานเหล่านี้จะถูกเติมเต็มได้ดีที่สุด ก็ช่วงเวลาที่คุณหลับอยู่ในห้องนอนสีดำของคุณนั่นแหละครับ
ดังนั้นก่อนที่เราจะขยับไปสู่เทคนิคที่ลึกกว่านี้ ผมอยากให้คุณหยุดตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า คุณพร้อมหรือยังที่จะทิ้งนิสัยเดิมๆที่ทำลายตัวเอง คุณพร้อมจะปฏิวัติห้องนอนของคุณให้เป็นฐานทัพแห่งความเป็นชายหรือยัง ถ้าคุณยังรักที่จะนอนไถมือถือจนตาแฉะ หรือยังยอมให้ห้องนอนรกรุงรังเหมือนโกดังเก็บของ เทคนิคการจีบสาวหรือการเพิ่มเสน่ห์อย่างอื่นที่ผมจะสอนต่อจากนี้ มันก็แทบจะไร้ความหมายครับ เพราะข้างในคุณมันกลวง แต่ถ้าคุณเอาจริง ถ้าคุณเริ่มจัดระเบียบที่พักผ่อนของคุณให้ได้มาตรฐานของนักล่ารุ่นใหญ่ ผลลัพธ์ที่คุณจะได้เห็นในกระจกตอนเช้า และผลลัพธ์ที่คุณจะได้เห็นจากการตอบสนองของผู้หญิงที่คุณหลงใหล มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลครับ จำไว้นะครับป๋าครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขที่บอกว่าคุณผ่านโลกมานานแค่ไหน แต่มันไม่ได้บอกว่าคุณต้องหมดไฟ ถ้าสมองคุณยังฉลาดและเอวคุณยังทำงานได้ดี คุณก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดเสมอ และการจะทำให้เอวทำงานได้ดี คุณต้องเริ่มจากการมีคืนวันที่ยอดเยี่ยมในที่นอนของคุณก่อน ความลับของห้องนอนสีดำคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง มันคือรากฐานของการสร้างเสน่ห์แบบ Dark Psychology ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าคุณคือผู้ชายที่แตกต่างจากตาแก่คนอื่น ๆ ที่เธอเคยเจอมา เธอจะสัมผัสได้ถึงความนิ่ง ความลึก และพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากการนอนที่มีคุณภาพนั่นเองครับ ขยับมาที่เรื่องของการจัดสภาพแสงอีกสักนิดนะครับ ผมอยากให้คุณลงทุนกับผ้าม่านกันแสงแบบ100%อย่าให้มีแสงรอดเข้ามาแม้เพียงนิดเดียว เพราะม่านตาของเราไวต่อแสงมาก แม้คุณจะหลับตาอยู่ แต่ถ้ามีแสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างนอกลอดเข้ามา ร่างกายจะลดการผลิตเมลาโทนินลงทันที และเมื่อเมลาโทนินต่ำ เทสโทสเตอโรนก็จะร่วงกราวตามไปด้วย นี่คือรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นยอดคนได้ ถ้าคุณทำห้องให้มืดสนิทได้เหมือนถ้ำ ร่างกายของคุณจะเข้าสู่สภาวะจำศีล เพื่อซ่อมแซมอย่างเต็มที่ และเมื่อถึงเวลาที่คุณลืมตาตื่น คุณจะรู้สึกเหมือนเสือที่พร้อมจะออกล่าเหยื่อ ไม่ใช่เหยื่อที่นอนรอความตายไปวันๆครับ
และเมื่อเราพูดถึงเรื่องการเป็นนักล่า คุณต้องรู้ด้วยว่า การพักผ่อนที่ดีจะส่งผลต่อฮอร์โมนการตัดสินใจของคุณด้วย ผู้ชายที่นอนพอจะมีระดับความมั่นใจในตัวเองที่สูงกว่าปกติ คุณจะไม่มีอาการลุกลี้ลุกลนเวลาคุยกับผู้หญิงสวยๆ คุณจะนิ่งขึ้น สุขุมขึ้น และนั่นแหละครับ คือเสน่ห์ที่อันตรายที่สุดของผู้ชายรุ่นใหญ่ ความนิ่งที่มาจากความพรั่งพร้อมของร่างกายและจิตใจ คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แต่มันสร้างได้ด้วยวินัยในการนอนของคุณ ตอนนี้คุณคงเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมห้องนอนถึงสำคัญนัก มันไม่ใช่แค่ที่นอน แต่มันคือโรงหล่อเหล็กที่จะเปลี่ยนเหล็กขึ้นสนิมอย่างคุณ ให้กลายเป็นดาบซามูไรที่คมกริบอีกครั้ง และเมื่อดาบของคุณคมแล้ว ไม่ว่าศึกไหนๆ คุณก็นำชัยชนะกลับมาได้ไม่ยากครับ แต่ก่อนที่เราจะไปต่อในรายละเอียดที่ลึกกว่านี้ ผมมีคำเตือนที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง เทคนิคห้องนอนสีดำนี้ ถ้าคุณทำอย่างถูกต้อง พลังงานทางเพศของคุณจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณอาจจะรู้สึกอยากทำกิจกรรมอย่างว่าบ่อยขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่มันต้องมาพร้อมกับการควบคุมอารมณ์และจิตวิทยาในการวางตัวด้วย อย่าทำตัวเป็นเด็กใจแตกที่พอมีพลังหน่อยก็เที่ยวไปใช้พร่ำเพรื่อ ความเป็นสุภาพบุรุษรุ่นใหญ่ต้องมีความอดทนและเลือกสรร เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การกลับมาเตะปี๊บดัง แต่คือการเป็นผู้ชายที่มีอำนาจเหนือความสัมพันธ์ และสามารถควบคุมเกมรักได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งกุญแจดอกต่อไปที่จะไขความลับนี้ ผมจะเล่าให้ฟังในเรื่องของการจัดสรรสภาพจิตใจ ก่อนที่คุณจะเอนตัวลงนอนในฐานทัพลับของคุณครับ
ขยับมาที่กลยุทธ์การสร้างถ้ำแห่งการฟื้นฟู ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการกระตุ้นฮอร์โมนขณะหลับ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เตียงนอนของคุณนั่นแหละ คือสนามรบที่ตัดสินว่า พรุ่งนี้คุณจะเป็นสิงโตเฒ่าที่ทรงพลัง หรือเป็นแค่ชายแก่ที่หมดแรงข้าวต้ม เรื่องแรกที่คุณต้องจัดการด่วนแบบคอขาดบาดตาย คือเจ้า แสงสีฟ้า จากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ที่ป๋าๆหลายคนติดงอมแงมก่อนนอน คุณรู้ไหมครับว่า แสงสีฟ้านี้มันเปรียบเสมือนยาพิษที่มองไม่เห็น แต่มันทำงานได้ทรงพลังกว่ายาถ่ายเสียอีก ในเชิงชีววิทยา สมองของมนุษย์ถูกออกแบบมานับล้านปี ให้ตอบสนองต่อแสงอาทิตย์ เมื่อตาของคุณรับแสงที่มีคลื่นความถี่สีฟ้า ต่อมใต้สมองจะเข้าใจผิดทันที มันจะคิดว่าตอนนี้คือเวลากลางวัน แสงแดดกำลังแผดเผา และนั่นคือสัญญาณให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมา เพื่อให้คุณตื่นตัวและออกไปล่าสัตว์ แต่ในความเป็นจริง คุณกำลังนอนไถหน้าจอ iPad อยู่ในห้องแอร์ ผลที่ตามมาคืออะไรล่ะครับ ร่างกายจะสั่งระงับการหลั่งเมลาโทนินทันที เจ้าเมลาโทนินนี้ไม่ใช่แค่สารที่ทำให้คุณง่วง แต่มันคือตัวเปิดสวิตช์การซ่อมแซมร่างกายทั้งหมด มันคือวิศวกรที่คอยเข้าไปซ่อมเซลล์กล้ามเนื้อ เข้าไปล้างสารพิษในสมอง และที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเรา มันคือตัวช่วยจัดระเบียบฮอร์โมนเพศชาย หรือเทสโทสเตอโรนให้กลับมาเข้าที่เข้าทาง หากคุณยังเช็คข้อความในไลน์หรือดูคลิปเด็กสาวเต้นใน TikTok ก่อนนอน สมองของคุณจะถูกหลอกจนเปื่อย มันสั่งระงับกระบวนการฟื้นฟูอวัยวะทันที เหมือนคุณกำลังสั่งให้ช่างซ่อมเครื่องยนต์หยุดทำงาน ในขณะที่เครื่องกำลังพัง ผลลัพธ์คืออะไร ตื่นมาตอนเช้าคุณจะรู้สึกเพลีย ดวงตาขุ่นมัว และแน่นอนว่านกเขาของคุณมันจะนอนนิ่งสนิท เพราะไม่มีพลังงานสะสมไว้ใช้ในการทำงาน ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติคุณนัดเด็กสาวรุ่นหลานไปเดท แต่คืนก่อนหน้านั้น คุณมัวแต่จ้องแสงสีฟ้าจนไม่ได้นอน วันรุ่งขึ้น ใบหน้าคุณจะดูโทรม ใต้ตาคล้ำ เสน่ห์ของความเป็น daddy จะหายไปทันที เหลือเพียงภาพลักษณ์ของตาแก่ที่อดนอน แล้วแบบนี้ใครเขาจะอยากเข้าใกล้คุณล่ะครับ
เคล็ดลับต่อมาที่ผมอยากให้คุณโฟกัสให้หนัก คือการควบคุมอุณหภูมิในถ้ำของคุณ คุณต้องทำให้ห้องนอน เย็นจัด เย็นในระดับที่ร่างกายต้องขดตัว เหตุผลในเชิงลึกคือ เมื่อร่างกายสัมผัสกับความเย็น มันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า homeostasis ร่างกายจะพยายามรักษาสมดุลความร้อนภายใน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการหลั่ง growth hormone เจ้าฮอร์โมนตัวนี้แหละคือ ยาน้ำพุแห่งความเยาว์วัย มันจะออกมาปกป้องเซลล์ของคุณไม่ให้แก่ก่อนวัย มันช่วยเผาผลาญไขมันหน้าท้องที่น่าเกลียด เปลี่ยนมันให้เป็นพลังงานบริสุทธิ์ ห้องที่ร้อนเกินไป หรือการนอนห่มผ้าหนาเตอะในห้องที่อุดอู้ จะทำให้ชีพจรของคุณเต้นเร็วตลอดคืน ร่างกายของคุณต้องทำงานหนักเพื่อระบายความร้อน เหมือนเครื่องยนต์ที่ทำงานหนักจน overheat เมื่อร่างกายเครียดจากการระบายความร้อน ระบบสืบพันธุ์ของคุณจะถูกตัดไฟเป็นอันดับแรก เพราะร่างกายมองว่าการเอาชีวิตรอดจากความร้อนสำคัญกว่าการผลิตสเปิร์ม นี่คือสาเหตุที่ชายวัย 50 ขึ้นไปหลายคนบ่นว่านกเขาไม่ยอมตื่นในตอนเช้า ทั้งที่ไม่ได้ไปทำอะไรมา นั่นเป็นเพราะคุณปล่อยให้ร่างกายร้อนเกินไปในขณะหลับครับ ป๋าต้องเข้าใจก่อนว่าการแข็งตัวในตอนเช้า หรือ morning wood มันคือเกณฑ์วัดความดันเลือดและสุขภาพหัวใจ ถ้าห้องคุณเย็นพอ ร่างกายพักผ่อนได้ลึกจริง เลือดจะไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนปลายได้สะดวก และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาวุธที่พร้อมรบ ความมั่นใจในความเป็นชายของคุณจะพุ่งทะลุเพดาน ความรู้สึกว่ากูยังเจ๋ง มันจะส่งผลต่อบุคลิกภาพของคุณทั้งวัน เวลาคุณเดินผ่านผู้หญิง สายตาคุณจะดูมีอำนาจ เพราะข้างในคุณมันฟิตปั๋งมาตั้งแต่ตื่นนอน ขยับลึกลงไปถึงเรื่องที่หลายคนมองข้าม นั่นคือที่นอนและการรองรับสรีระ ป๋าครับวัยอย่างพวกเรากระดูกและเส้นเอ็นมันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนตอนอายุ 20 การเลือกที่นอนที่ต้องรองรับสรีระช่วงเอวและหลัง ไม่ใช่เรื่องของความสบายเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของระบบไหลเวียนเลือด หากคุณนอนบนที่นอนที่นุ่มเกินไปจนตัวบุ๋มลงไปเป็นแอ่ง กระดูกสันหลังของคุณจะคดงอ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเส้นประสาทที่ควบคุมระบบสืบพันธุ์ และวาล์วเปิดปิดเลือดที่จะไปเลี้ยงน้องชายของคุณ มันวิ่งผ่านกระดูกสันหลังช่วงล่างทั้งนั้น ถ้าเอวและหลังของคุณถูกกดทับ หรืออยู่ในองศาที่ไม่ถูกต้องตลอด 6-8 ชั่วโมง เลือดจะไหลเวียนไม่สะดวก ระบบสืบพันธุ์ของคุณจะขาดสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยง เหมือนท่อนน้ำที่ถูกเหยียบเอาไว้ ต่อให้คุณกินอาหารเสริมราคาแพงแค่ไหน ถ้าเลือดไปเลี้ยงไม่ถึงในตอนกลางคืน ทุกอย่างก็จบครับ มันเหมือนคุณมีรถสปอร์ตคันหรู แต่คุณดันจอดทิ้งไว้ในโรงรถที่หลังคารั่ว และทางเข้าแคบจนขับออกไม่ได้ มันเสียของครับป๋า ดังนั้นการลงทุนกับที่นอนและหมอนที่ดี คือการลงทุนเพื่อรักษาสมรรถภาพทางเพศในระยะยาว คุณต้องทำให้เลือดเดินสะดวกที่สุด เพื่อให้สารอาหารและฮอร์โมนที่คุณพยายามบำรุงมาทั้งวัน ได้เข้าไปทำงานซ่อมแซมจุดยุทธศาสตร์ของคุณได้เต็มที่ ลองสังเกตดูนะครับ คืนไหนที่คุณนอนในที่นอนดีๆ ห้องเย็นๆ ไม่มีแสงสีฟ้ารบกวน ตื่นมาคุณจะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ผิวพรรณจะดูตึง เสียงจะดูทุ้มและมีพลัง ซึ่งนี่แหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้ชายรุ่นใหญ่ มันคือความสดชื่นที่ไม่ได้มาจากการปรุงแต่ง แต่มาจากข้างในร่างกายที่ได้รับการรีเซ็ตอย่างสมบูรณ์
นอกจากเรื่องกายภาพแล้ว ถ้ำแห่งการฟื้นฟูนี้ยังทำงานในเชิงจิตวิทยาเชิงลึกอีกด้วย เมื่อคุณจัดระเบียบห้องนอนให้สะอาด เย็น และมืดสนิท จิตใต้สำนึกของคุณจะรับรู้ว่า ที่นี่คือเขตแดนที่ปลอดภัย และคุณคือเจ้าป่าที่กำลังพักผ่อนเพื่อรอเวลาออกล่า ความรู้สึกเป็นผู้ควบคุมนี้จะฝังรากลึกลงไปในบุคลิกภาพของคุณทำให้คุณกลายเป็นผู้ชายที่ดู นิ่ง และลึกลับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เด็กสาววัยรุ่นโหยหา พวกเธอเบื่อเด็กหนุ่มวัยเดียวกันที่ลุกลี้ลุกลน แต่เธอจะหลงไหลในความสงบ แต่มีพลังของคุณ และพลังนั้นมันถูกสร้างขึ้นในความมืดที่เย็นยะเยือกของห้องนอนคุณนั่นเอง จำไว้นะครับป๋า ผู้หญิงไม่ได้มองหาแค่เงินในกระเป๋าคุณ แต่เธอมองหาพลังงานของความเป็นชาย ถ้าคุณบริหารจัดการห้องนอนให้กลายเป็นโรงงานผลิตฮอร์โมนได้ คุณก็ชนะไปกว่าครึ่งทางแล้ว ก่อนจะเอนตัวลงนอนในคืนนี้ ลองสำรวจดูซิว่า คุณมีพิษแสงสีฟ้าอยู่ข้างตัวไหม ห้องของคุณเย็นพอที่จะปลุกสัญชาตญาณสัตว์ป่าหรือยัง และที่นอนของคุณกำลังบีบรัดเส้นเลือดใหญ่ของคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณจัดการ 3 เรื่องนี้ได้ ผมรับรองว่าเช้าพรุ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของป๋าคนใหม่ ที่พร้อมจะสยบทุกสายตาที่มองมา ซึ่งกุญแจสำคัญหลังจากที่คุณเตรียมร่างกายให้พร้อมจากในถ้ำแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำพลังงานที่พลุ่งพล่านนี้ออกไปใช้ในสนามจริง เพื่อให้เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของความเป็นลูกผู้ชาย ที่หาไม่ได้จากที่ไหน นอกจากตัวคุณคนเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งในส่วนถัดไป ผมจะเผยเทคนิคการใช้สายตาและน้ำเสียงที่ได้รับการบ่มเพาะมาจากร่างกายที่พักผ่อนมาอย่างดี เพื่อสะกดจิตให้สาวๆ ต้องหยุดฟังคุณ ราวกับต้องมนต์สะกดครับ
และหลังจากที่เราได้คุยกันถึงเรื่องการใช้สายตาและน้ำเสียง เพื่อสะกดจิตให้สาวๆ ต้องหยุดฟังคุณราวกับต้องมนต์สะกดไปแล้ว ทีเด็ดสุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นย้ำและเตือนสติป๊าๆทุกคนเอาไว้ให้ขึ้นใจ นั่นคือเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุด แต่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะมองข้ามมันไปอย่างน่าเสียดาย นั่นคือการทำให้ห้องนอนของคุณเป็นเขตหวงห้ามสำหรับความเครียดอย่างเด็ดขาดครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับพี่ชาย คุณอุตส่าห์บ่มเพาะเสน่ห์มาอย่างดี ใช้สายตาที่ทรงพลัง และน้ำเสียงที่นุ่มลึกจนเธอเคลิ้มตาม แต่พอคุณพาเธอเข้ามาในห้องนอน กลับเต็มไปด้วยกองเอกสารงานที่คั่งค้าง หรือแม้แต่การที่คุณเผลอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเช็คอีเมลเรื่องงานบนเตียง สิ่งนี้คือฆาตกรเงียบที่ฆ่าความรู้สึกทางเพศได้รุนแรงที่สุด ในทางจิตวิทยาและชีววิทยาของมนุษย์เรานั้น สมองส่วนสัญชาตญาณจะแบ่งพื้นที่ในชีวิตออกเป็นส่วนๆ เตียงนอนควรจะเป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนและการสืบพันธุ์เท่านั้น ไม่ใช่สนามรบของธุรกิจหรือห้องประชุมเครียด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาเรื่องปวดหัวขึ้นมาคุยบนเตียง สมองของคุณและเธอจะเริ่มสร้างการจดจำใหม่ที่เลวร้าย มันจะบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกว่า พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่อันตราย มันคือพื้นที่ที่ต้องใช้สมองซีกตรรกะและการเอาตัวรอดทำงาน ซึ่งมันสวนทางกับกลไกการเกิดอารมณ์รักและแรงปรารถนาอย่างสิ้นเชิง
คุณต้องเข้าใจว่าเมื่อสมองหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา ร่างกายจะสั่งการให้เลือดไหลเวียนไปที่สมอง และกล้ามเนื้อส่วนแขนขาเพื่อเตรียมสู้หรือหนี มันจะดึงเลือดออกจากอวัยวะสืบพันธุ์ทันที นี่คือสาเหตุที่ทำให้นกเขาของพี่ๆหลายคนไม่ยอมขันในเวลาที่ต้องการ ไม่ใช่เพราะคุณแก่หรือคุณหมดน้ำยาหรอกครับ แต่เป็นเพราะคุณกำลังใช้สถานที่ผิดประเภทต่างหาก ดังนั้นกฎเหล็กที่ผมอยากให้ปาปาทุกคนทำตาม คือการประกาศให้ห้องนอนเป็นเขตปลอดความเครียด 100%ห้ามเอาเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือเรื่องลูกหลานขึ้นมาถกเถียงกันบนเตียงเด็ดขาด เพื่อให้สมองจดจำว่าที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการผ่อนคลายลึกๆ และเมื่อร่างกายรู้สึกปลอดภัยที่สุด ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ที่ควบคุมการขยายตัวของหลอดเลือดก็จะทำงานได้เต็มที่ พละกำลังที่คุณคิดว่าหายไปตามวัย มันจะกลับมาสูบฉีดจนคุณเองยังต้องแปลกใจครับ นอกจากเรื่องการจัดการความคิดแล้ว ผมมีเคล็ดลับวิชาจากศาสตร์มืด ที่จะช่วยเร่งปฏิกิริยาให้ไวขึ้น นั่นคือการใช้กลิ่นบำบัด หรือที่เรียกว่ากลิ่นนำทางความรู้สึก ผมแนะนำให้ลองหากลิ่นไม้จันทน์หรือ sandalwood มาใช้ในห้องนอนครับทำไมต้องเป็นกลิ่นนี้ ในเชิงจิตวิทยาเชิงลึก กลิ่นไม้จันทน์มีความใกล้เคียงกับกลิ่นฟีโรโมนของผู้ชายที่โตเต็มที่ มันเป็นกลิ่นที่สื่อถึงความมั่นคง ความลึกลับ และความอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เมื่อเด็กสาวได้กลิ่นนี้ในบรรยากาศที่สลัวสลัวๆสมองส่วนอารมณ์ของเธอจะถูกหลอกให้เข้าสู่โหมดผ่อนคลายสมบูรณ์แบบ เธอจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชายที่พึ่งพาได้ เป็นผู้นำที่สุขุม ไม่ใช่ตาแก่ที่ขี้บ่นและเคร่งเครียดกับชีวิตตลอดเวลา กลิ่นจะส่งสัญญาณตรงไปยังสมองส่วนลิมบิก ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมความรู้สึกและความต้องการทางเพศโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการคัดกรองจากสมองส่วนหน้า นี่คือการสะกดจิตผ่านจมูกที่ทรงพลังที่สุดที่ผมเคยใช้มา นอกจากกลิ่นแล้ว การจัดแสงสว่างในห้องก็สำคัญไม่แพ้กันครับป้าป๋าครับ อย่าเปิดไฟสีขาวจ้าแบบในออฟฟิศทำงานเด็ดขาด แสงแบบนั้นมันกระตุ้นให้สมองตื่นตัวและระแวดระวัง ลองเปลี่ยนมาใช้ไฟสี warm white หรือสีส้มอ่อนๆ ที่ช่วยพรางริ้วรอยตามวัยบนใบหน้าและร่างกายของเรา และยังช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าหลงใหลให้กับผิวพรรณของฝ่ายหญิงด้วย มันคือการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาในพื้นที่สี่เหลี่ยม โลกที่มีแต่คุณและเธอเท่านั้นที่ครอบครอง เทคนิคพวกนี้ถ้ามองผิวเผินมันอาจดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าคุณทำตามอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ ผมกล้ายืนยันเลยว่า ภายในเวลาเพียง 7 วัน คุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ภายในร่างกายของคุณเอง ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เคยตกต่ำเพราะความเครียดสะสม จะค่อยๆ ฟื้นตัวกลับมาจากการที่ได้รับการพักผ่อนที่มีคุณภาพจริง ๆ นกเขาที่เคยสงบนิ่งจนคุณเริ่มหมดหวัง
จะเริ่มกลับมาขันรับอรุณในตอนเช้าอย่างที่คุณไม่ได้เห็นมานาน และเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องลงสนามทำการบ้าน คุณจะพบว่าพละกำลังและกระสุนในลังเพลิงของคุณมันกลับมาเต็มเปี่ยม จนเด็กสาวที่คุณหมายปองจะต้องประหลาดใจในความเก๋าเกมของคุณ เธอจะเริ่มสงสัยว่าชายรุ่นใหญ่คนนี้ไปเอาพลังมหาศาลมาจากไหน ความจริงมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับ มันคือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และการรู้วิธีบริหารจัดการพลังงาน คุณไม่ได้แก่เกินแกงหรอกครับ คุณแค่ลืมวิธีการดูแลรักษาสัญชาตญาณสัตว์ป่าในตัวคุณไปชั่วขณะเท่านั้นเอง การที่คนเราจะมีเสน่ห์ในวัย 45 หรือ 60 อัพได้นั้น ไม่ใช่การไปแข่งทำตัววัยรุ่นกับเด็กหนุ่มๆ แต่คือการโชว์ความนิ่ง ความมั่นคง และความเหนือชั้นในเรื่องของประสบการณ์ ซึ่งห้องนอนที่ถูกจัดเตรียมมาอย่างดี คือเวทีแสดงคอนเสิร์ตส่วนตัวของคุณ ลองนึกถึงวันที่คุณกลับบ้านมาเหนื่อยๆ แล้วเปิดประตูเข้าไปเจอกับห้องนอนที่สะอาดสะอ้าน มีกลิ่นหอมจางๆของไม้ป่าที่เย้ายวน เตียงนอนที่ดูนุ่มนวลชวนให้เอนกาย และที่สำคัญคือไม่มีเสียงแจ้งเตือนจากมือถือมารบกวน ในวินาทีนั้น ร่างกายของคุณจะเปลี่ยนโหมดจากนักล่าในโลกธุรกิจ กลายเป็นราชสีห์ที่พร้อมจะหาความสุขกับเหยื่ออันโอชะทันที จดจำไว้นะครับว่า ผู้หญิงไม่ได้ต้องการผู้ชายที่รวยแต่เครียดจนไม่มีอารมณ์ เธอต้องการผู้ชายที่มีวุฒิภาวะ มีความพร้อมทางอารมณ์ และสามารถมอบประสบการณ์ที่เร่าร้อนและลึกซึ้งให้เธอได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการจัดการพื้นที่ส่วนตัวของคุณให้ถูกต้อง ผมอยากให้คุณลุกขึ้นมาจัดห้องนอนของคุณคืนนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ โยนเอกสารงานทิ้งไปให้พ้นหูพ้นตา เปลี่ยนปลอกหมอนและผ้าปูที่นอนให้สะอาดและหอมสดชื่น ไปหาเทียนหอมหรือน้ำมันหอมระเหยกลิ่นไม้จันทน์มาวางไว้ อย่าปล่อยให้ความแก่พรากความภูมิใจในความเป็นชายของคุณไป เพียงเพราะคุณขี้เกียจที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัว จำคำผมไว้นะครับพี่ชาย ถ้าคุณควบคุมห้องนอนของคุณได้ คุณก็ควบคุมอารมณ์ของเธอได้ และถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของเธอได้ คุณก็ครอบครองใจและร่างกายของเธอได้เบ็ดเสร็จ บทเรียนในวันนี้อาจจะดูเรียบง่าย แต่มันคือหัวใจสำคัญของการเป็นผู้ชายรุ่นใหญ่ที่ยังมีไฟแรงสูง คนที่มีเงินแต่จีบหญิงไม่เป็น คือคนที่มีอาวุธแต่ใช้ไม่เป็น แต่คนที่มีความเข้าใจในจิตวิทยาและชีววิทยาแบบที่คุณได้รับไปในวันนี้ คือคนที่จะเป็นผู้ชนะในเกมความสัมพันธ์เสมอ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม จงใช้ความเก๋าของคุณให้เป็นประโยชน์ จงใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว และจงจำไว้ว่าบนเตียงนอนนั้น คุณคือราชาผู้มีอำนาจสูงสุด อย่าให้ใครหรือเรื่องอะไรมาพรากอำนาจนั้นไปจากคุณ เมื่อคุณทำได้ตามนี้ โลกของการเดทและความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณจะไม่ได้เป็นแค่คนแก่ที่มีเงินเปย์สาวไปวันๆ แต่คุณจะเป็น daddy ที่น่าค้นหาและอันตรายที่สุดในสายตาของพวกเธอ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะป๋า ลุกขึ้นมาปฏิวัติห้องนอนของคุณ แล้วกลับมาเป็นผู้ชายที่ทรงเสน่ห์จนเด็กสาวต้องเหลียวหลังอีกครั้ง ทำมันเพื่อตัวคุณเอง และเพื่อความสุขที่รออยู่ในค่ำคืนอันแสนพิเศษหลังจากนี้ ขอให้ป๋าๆทุกคนโชคดีในการจัดระเบียบพื้นที่สวัสดิ์และพบกับความฟิตปั๋งที่กลับมาคืนชีพอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ครับ สวัสดีครับ